ค่ะนี่ก็จะเป็นของซองสุวรรณของรูด4 นอยเมื่อวานเนาะฮานอยเมื่อวานแตกสนั่นหวั่นไหวพ่อแม่พี่น้อง รอบ VIP เข้าไป3ตัวโต๊ด2ตัวบน2ตัวบน3ตัวโต๊ดซองสุวรรณเดินดีสุดๆบ่เข้าแต่ฮานอยได้เข้าลาวพร้อมได้ซองสุวรรณแล้วก็ต่อรอบปกติเนาะไปรอบปกติก่อน1991แล้วก็แตก3ตัวรอบ VIP มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับของซองสุวรรณมาจับตามอง จับตามองผู้ใดเป็นแฟนคลับของซองสุวรรณเป็นจังใดชอบกระจัดขัดก็ผ่านเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเขามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพ่อแม่พี่น้องให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอนี่จะเป็นของซองสุวรรณซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย9กับ1 2ตัว4หาง2ตัวจะมี92 93 12 13เบิ้ลจะเป็น99 11 3ตัว3หาง912 913 991 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่9312 3ตัวเน้นหางเดียว912แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณวันนี้แล้วไปต่อเป็นของดารามาดามเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับของมาดามตามบ่น้อเมื่อวานมือตามบ่เข้าเนาะมือเข้าบ่ตามแม่นบ่มือตามบ่เข้ามือเข้าบ่ตามดารามาดามไป3รอบจุๆไปรอบกาชาด4774ตัวเน้นตัวเจาะไปรอบสามัคคี6446ต่อด้วยรอบพิเศษรอบพิเศษนี่มาดามมันเน้นอยู่แล้วเนาะของมาดามเน้นรอบพิเศษเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะ8448เข้าตัวกลับแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะให้4เม็ดเดียวตัววิ่งตัวรูดมาตั้งหลายรอบพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองว่าของมาดามจะปังจะผ่านอีกบ่อ่ะสายขยันไปฮานอยผู้ใดใดกะคอมเมนต์มาในเด้อฮานอยเนาะหมานสุดๆบ่ต้องรอไปได้ทุกวันแล้วก็หลายรอบด้วย 4:30 5:30 6:30 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะอ่ะมื้อนี้ถ้าผู้ใดจะตามของมาดามมาดามให้วิ่งรูด4 นอยถึง5 นอย9เม็ดเดียว2ตัว4หาง90 91 3ตัว3หาง 990 991 923แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดาม2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่90 91 3ตัวเน้นหางเดียว2หาง990 991แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะแมวน้อยนำโชคกับแตกสนั่นหวั่นไหวพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรอบเฉพาะจิต ทั้งบนและล่างเด้อรอบเฉพาะจิตเข้าไปที่02ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ ล่าง เข้าไปที่36เข้าบนล่างแล้วก็รอบสามัคคีเข้าไปที่6446ตัวเน้นตัวเจาะผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองวันนี้เนาะ ของแมวน้อยนำโชคผู้ใดเป็นแฟนคลับเตรียมตัวแคปหน้าจอ แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้ รูด8เม็ดเดียวพูดแล้วพ่อแม่พี่น้องจัดไปบานนี้เอาแล้วได้เอาแล้วได้งานเข้าได้บานนี้ รูด8เม็ดเดียว2ตัว4หาง82 84 42 49ตัวกัน04ค่ะ3ตัว2หาง7 8 4 7 4 9แคปหน้าจอ2ตัวเน้น3หางเน้นไปที่84 42 49คันผู้ใดเป็นแฟนครับ แมวน้อยนำโชคแคปหน้าจอ เห็นอัน FC เขามาคอมเมนต์อยู่ได้ว่าได้กับแมวน้อยนำโชคหมานอยู่ว่าสั่นว่าอ้าวดีใจด้วยเนาะค่ะเนาะ ดีใจกับคนที่ได้เนาะค่ะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะเพิ่นก็ขยันให้มาพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่มีค่าน้ำใจให้เพิ่นจักเทื่ออยู่รอก่อนเด้อแมวน้อยนำโชคเนาะ อยู่กันด้วยใจเนี่ยเด้ออย่าฟ้าวหนีจากกันเนาะอ่ะ ของเซียนหนุ่ม เข้าไปรอบพิเศษ8448มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่ม บ่ได้เข้าตาห้าน้อยได้เล่ากับไปแล้วเด้เดินแล้วเด้ของเซียนหนุ่มกลับมาผงาดอีกแล้วเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย8กับ0 2ตัว4หาง86 87 06 07เบิ้ลจะเป็น88 00 3ตัว3หาง806 807 880 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่86 87อุ้ยคักเนาะ86 07เด้อค่ะ2ตัวคนเน้นเนาะ เน้นไปที่86 07 3ตัวเน้นหางเดียว807แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าได้ไปรอบกาชาด3 2 3ตรงๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย 4 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 41 42 61 62 เบิ้ลจะเป็น 44 66 3 ตัว 3 หาง 4 1 6 โอ้ 4 6 1 4 6 2 4 4 6แล้วค่ะ 2 ตัวเน้น 2 หางเน้นไปที่ 42 61 3 ตัวเน้นหางเดียว 4 6 1 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อ กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเลขมีที่มาของเลขมีที่มาขอโทษขออภัยบ่ผ่านเนาะ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย 2 กับ 4 2 ตัว 4 หาง 25 26 45 46 เบิ้ลจะเป็น 22 44 3 ตัว 3 หาง 2 4 5 2 4 6 2 2 4 2 ตัวเน้น 2 หางเน้นไปที่ 2 6 4 5 3 ตัวเน้นหางเดียว 2 4 5 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัย บ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยมื้อนี้มือใหม่เนาะ ของชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย 0 กับ 2 2 ตัว 4 หาง 2 0 2 0 3 2 3 2 4 เบิ้ลจะเป็น 0 0 2 2 3 ตัว 3 หาง 0 2 3 0 2 4 0 0 2 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 0 3 2 3 3 ตัวเน้นหางเดียว 0 2 3 แคปหน้าจอ <coughs> แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะ คันมีเสียงไอเล็ดลอดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะ ต่อไปเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กพารวย กะบ่ผ่าน ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ ล็อกกิ๊กพารวย วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เป็นจังไดเนาะ ล็อกกิ๊กนี่ทำงานหนักบ่เนาะ ช่วงนี้คือจังบ่ผ่านเนาะ สับสนบ่ ทำงานหนักบ่เหรอ เพิ่นลงของได้พ่อแม่พี่น้อง ช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์เนาะ เพราะว่าขายทุกอย่าง 20 นี่เพิ่นสิเตรียมของลงอย่างหนักเลย สองคันรถ 10 ล้อพ่อแม่พี่น้อง ทำงานหนักช่วงนี้ เพิ่นก็เลยจะประมาณงวยงงในดงเลขแหน่จักหน่อยเนาะ บ่เข้าบ่ปังก็อย่าว่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ชอบของไผจิ้มของผู้นั้น ของเลขล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดลาว รูดฮานอย 4 นอยค่ะ 1 กับ 3 สองตัวสี่หาง 14 15 34 35 เบิ้ลจะเป็น 11 33 สามตัวสามหาง 134 135 113 สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 14 35 สามตัวเน้นหางเดียว 135 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวย จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณล็อกกิ๊กนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ